ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PUBG ทุกคนเลยนะครับ วันนี้กล่องพรีเมียมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนเดิม สวยทุกครั้ง สวยทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นนี่คือของแรงนะครับ <laughs> ล้อเล่นครับผม ก็คือของชมพูนี่ก็จะมีของเก่าอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ก็มีจุดตรงนี้นะครับ ผมก็มีไปแล้วนะครับ มีชุดแล้วก็มีกระเป๋านะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่อยากให้มันออกนะครับ <laughs> ส่วนของใหม่นี่ก็จะเป็นชุดแดงทั้ง2ชุดคือสวยมากเลยนะครับ แต่ว่าสายฟรีอย่างเราคงก็ 0.5 เนาะ บวกบัตรฟรีด้วยก็นั่นแหละครับ ส่วนของชมพูที่ผมอยากได้เหรอ ถ้ามากที่สุดก็คงจะเป็นหมวกนะครับ เพราะหมวกสวยมากเลยอะนี่ครับ 1 2 3 คือดูดีครับหมวก แล้วก็ผม นี่นะฮะ คือดูดีมาก เอาเป็นว่าผมก็จะมาเปิด 25 กล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่ไม่ได้เปิด 10 กล่องนะ เราไปทีละกล่องแบบข้ามเลยแล้วกัน เรามาลองแบบทีละกล่องบ้างว่าเราจะได้ของดีขึ้นเปล่านะครับ บัตรผมมีอยู่ 95 ใบนะครับ คือรอนานมาก <laughs> เอาแล้วก็ไปออกก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีนะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ อันนี้ผมมีแล้วนะ แต่ก็ยังออกก็ยังดีนะครับ แต่ผมมีแล้ว อันนี้การันตีนะฮะเหมือนมา3ชิ้น แต่ผมก็ได้ชิ้นเดียวอยู่ดีนะ <laughs> เพราะผมมีแล้วนะครับ แต่ไปดูกันก่อน เห็นไหม ไม่มี เพราะผมมีแล้วนะครับ เราได้อะไรวะเมื่อกี้ อ๋อหัว นี่เดี๋ยวผมไปหาชุดให้ดู แต่มันก็สวยนะครับ นี่ชุด นี่กระเป๋า เห็นไหมฮะ ผมมีแล้วนะ แต่ก็สวยใช่ไหม ใช้ได้ โอเค ไปต่อกันเลยครับ 5 กล่องแรกเลยพอดี ไป ของใหม่ ของใหม่ โอ้โห หมวกซ้ำครับ ขอของใหม่หน่อย Nope. ผมนี่เกาหัวเลยครับ ของใหม่ได้เป็น ที่ห้อยกระเป๋านะครับ ไปแล้วนะครับ 15 กล่องแรกเหลืออีก การันตีสุดท้ายนะครับ จะได้อะไร เราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยครับ ไป เมื่อกี้ได้ลมมาค่อนข้างสวยอยู่มั้ง รู้สึกดีใจอยู่นะครับว่าได้หัวมา ถึงแม้จะไม่ได้หมวก3ที่เราชอบนะครับ แต่ก็ได้ผมมาก็โอเคนะครับ ทำไมผมรู้สึกว่าเปิดทีละกล่องแล้วมันได้ของดีวะ ได้ของเยอะขึ้น ไปเข้าไปดูในแคป เนี่ย ดูดิ 1 2 3 4 5 6 ชมพู 6 ชิ้นเลยอะ ทุกครั้งเราเปิด 25 กล่องเราก็จะได้แค่การันตีอะ หรือว่ากล่องนี้มันออกง่ายก็ไม่รู้นะครับ ก็ผมก็จะลงคลิปนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผมมี คลาสสิกอยู่ 46 นะครับ 46 ไป แล้วก็วันนี้มันก็รีพร้อมกันกับ กล่องพรีเมียมเลยนะครับอ๋อ เอโฟน้ำแข็งอะดูดิเพื่อนๆ มีเปอร์เซ็นต์ในการออกนะครับ เพื่อนๆคิดว่าน่าเปิดไหม ถ้าน่าเปิดคอมเมนต์บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู เปิดทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าอยากดูคอมเมนต์บอกนะว่าอยากดูเปิด กล่องคลาสสิกนะครับ ผมมีบัตรฟรีนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้ของตามนั้นเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเจอกันครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ